พี่ดู
โอ้โหมันกุ้ง
มันกุ้งไหลออกมาเห็นไหม พี่ดูเนี่ย ก็แช่วุ้นเส้นก่อนเลย อันนี้เขาเขียนว่า 5-7 นาทีสำคัญอย่างหนึ่งนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้วุ้นเส้นสดเลย วุ้นเส้นสดถ้าเอามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นมักจะเละนะครับ มักจะเละ ถ้าอยากได้เส้นเหนียวๆหนึบๆให้ใช้วุ้นเส้นแห้งมาแช่น้ำต่อมาเดี๋ยวเรามาทำกุ้งกันก่อนทำกุ้งควรจะมีกรรไกรนะครับ แนะนำเลยว่าควรจะมีกรรไกรตัดตรงหัวนะครับ มันมีส่วนที่เรียกว่ากรีเนาะแหลมๆหรือว่าตรงตาเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่แล้วเราตัดออกได้เลยครับ ตัดขานิดนึงครับ ตัดขานิดนึงนะ แล้วก็แนะนำว่าให้ผ่าหลังมันหน่อย เพื่อเวลาเรากินมันจะได้ง่าย แล้วเวลามันไปอบเนี่ยมันจะได้มีรสออกมา ถ้าเจอเส้นดำเนี่ยพี่เขี่ยออกได้เลย โอเควุ้นเส้นที่เราแช่ไว้ครบ5นาทีแล้วเอาขึ้นมาครับสะเด็ดน้ำหน่อย คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดูทั้งหมดเลยนะเคล็ดลับนะจะเริ่มแล้วนะตอนนี้นะครับ
Okay.
อันดับแรกเรามาหมักกันก่อน นะครับ เอากุ้งที่แกะแล้วมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ สูตรการหมักนะครับคุณผู้ชมนะครับ น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปได้เลยครับ แบบนี้ออกหวานนิดนึงไม่เยอะนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ 1 ช้อนนะ น้ำมันหอยนะครับอีก 1 ช้อนครับสำหรับ 1 จานนะครับ แบบนี้ แล้วก็ผมไปเจอมาเขาใช้โชยุครับอีก 1 ช้อนพี่ แล้วก็น้ำมันงาอีก 1 ช้อนโต๊ะครับซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่งซีอิ๊วดำเอาไว้แต่งสีเฉยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คนให้เข้ากันหมักแป๊บเดียวพี่ไม่ต้องหมักนานแค่คลุกเคล้าแบบนี้ให้น้ำตาลละลายนี่ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วเอากุ้งมาพักไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
กุ้งหมักแล้วเห็นไหมพี่กุ้งมีสีมีรสแล้วไม่จืดชืดแล้วบางคนบอกกินไม่เอากุ้งจืดชืดหลังจากนั้นพี่เอาวุ้นเส้นลงไปหมักต่อครับ แบบนี้ครับเมื่อกี้ผมลืมนิดนึงจริงๆเราใส่พริกไทยลงไปในน้ำหมักได้เลยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ก็มาเติมตอนนี้ได้นะครับขอเติมที่กุ้งด้วยนิดนึงจะได้หอมๆจะเริ่มเรียงลงหม้อแล้วพี่ตัวนี้ขิงนะครับเดี๋ยวขอหั่นนิดนึง วันนี้ผมบอกเลยนะว่าเอาเบคอนเลยพี่เชื่อผมเอาเบคอนวางเลยที่ขาดไม่ได้พี่ยังไงก็ต้องใส่ตัวนี้
นะคะ
ฮาวางเจียหรือว่าพริกหอมอันนี้ต้องไปซื้อบอกเขาว่าพริกหอมทำกุ้งอบวุ้นเส้นไม่ไอเรื่องติดกระทะไม่ต้องกลัวนะกระทะผมไม่ติดอยู่แล้วถ้าเป็นกระทะ
รอดูได้เลย
ทั่วไปอาจจะทาน้ำมันนิดนึงอันนี้ลงเลยครับพี่แล้วก็ราดที่เหลือลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็เอากุ้งมาเรียงข้างบน นี่ ไอพวกน้ำหมักน้ำอะไรที่มันจะหกมาจากกุ้งจากอะไรพี่ใส่ไปให้หมดพี่อย่าให้มันเหลือ มันคือความอร่อยทั้งนั้นพี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มพี่กุ้งอบวุ้นเส้นส่วนใหญ่มันจะออกมาจืดใช้ไฟปานกลางนะครับพี่อย่าใช้ไฟแรงนะไฟแรงเดี๋ยวเบคอนข้างล่างมันจะไหม้อบแบบนี้ประมาณสัก ถ้าหม้อใหญ่แบบนี้น่าจะประมาณสัก10 นาทีพี่ดู
โอ้โหมันกุ้ง
มันกุ้งไหลออกมาเห็นไหม
อื้อหือ
ผมลงขึ้นช่ายแล้วขอปิดอีกแป๊บเดียว ต้องโชว์ให้ดูอย่างนี้อ่ะพี่ดูนะ พี่ดูนะครับ พี่ดูนะครับกระทะเป็นยังไง นี่ครับพี่
โอ้โหไม่ติด
นี่
นี่หนูคิดว่ามันติดกระทะแล้วนะเพราะว่าหนูเห็นวุ้นเส้นมันแบบแข็ง
นี่โทษครับ
ไม่ติด
พี่ดูเนี่ย ไม่ติดกระทะเลยนะ